สังเกตดูนะครับเวลาที่มันลง นะครับ ตัวของ Bitcoin นะ กรอบเวลา สิบห้า นาที ถ้าคิดจะเก็งกำไรในระยะ สั้นๆนะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ย ให้เราสังเกตดู นะครับ ตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ตัว indicator อาร์ เอส ไอ ลงมาต่ำ ถามถามว่าเราจะเล่นสวนมันได้ไหม นะครับ ถ้าเราจะเล่นสวนมันเนี่ย เราก็ต้องรอให้ตัวของแท่งเทียนมันลงมาถึงเส้น trend line ข้างล่างสีขาวก่อน นะครับ ลงลงมาอีกนะครับ ลักษณะของการที่มันจะต้องลงมาก็ถึงถึงเส้น trend line สีขาว ยิ่งมัน เทลงมาแหย่หางลงมานะครับแหย่แท่งเทียนลงมาถึงเส้นสีเขียว เราก็ หาหาจังหวะเล่นสั้นได้นะครับ การเล่นสั้นเราก็คือ เราจะต้องรอให้มันลงมานะครับ หลังจากที่มันทะลุ แล้วนะ หลังจากที่มันทะลุตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าตรงตรงนี้เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม เนี่ยมันทะลุลงมาแล้ว ทีนี้เราต้องรอแท่งเทียนให้มัน มาชนตรงเส้นสีขาวนี้ก่อน นะครับ ทีนี้ เราจะรอว่ามันจะมาถึงไหม อ่าเพราะว่า มันเห็นตัวของ indicator ตรงตัว อาร์ เอส ไอ มัน ลงต่ำแล้ว มันก็มีการซื้อกลับขึ้นไป นะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะว่าเรา จะซื้อสวนมันตอนนี้ไหมนะครับ แต่เราว่ามันเนี่ยมันจะทุบลงมาอีก มันจะทุบทุบลงมาให้ถึงแถวแถวเส้นเส้น trend line สีขาวด้านล่าง นะ ก็มีโอกาสที่จะ ย่อนะครับ ย่อในลักษณะ ลงมาที่นี่ นะครับ แล้วก็กลับ แล้วก็กลับ เราสามารถเล่นสั้นได้นะ เพราะว่า เรา จับ สอง อ่าสองเส้นเอาไว้ในลักษณะนี้ เห็นไหม มันเทลงมาแล้วเห็นไหม พอมันเทลงมาแบบนี้ เราหาโอกาสเข้าเลย นะครับ หาโอกาสเข้าสวน เข้าสวนได้เลยนะครับ ก็คือ เข้าสวน ตอนที่มันกำลังเทลงมาเนี่ย นะครับ ก็สมมุติว่าเราเข้าสวนตรงบริเวณนี้เลยนะ เข้าไปแล้วนะครับ อ่าเราเข้าไปแล้วไม้หนึ่ง ทีนี้ จุด stop loss ของเราเนี่ย เราจะวางไว้แค่นี้ นะครับ จุด stop loss เราจะเอาแค่แคบๆนะ เพราะว่าเราจะไม่เอาเยอะ ที พี เราจะเอาตรงบริเวณนี้นะครับ จุด ที พี นะครับ ที พี เนี่ยจะได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วน stop loss นี้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าความเสี่ยงกับ กับค่าตัวของกำไรนะครับ ทีนี้ มันดันลูดกลับขึ้นไปแล้ว นะ อ่าเห็นไหมมันดันกลับขึ้นไปแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะเล่นสั้นแบบนี้เราเล่นได้ นะครับ เราเล่นได้ อ่าเดี๋ยวเรารอรอดู ตัวของแท่งเทียนมัน นะครับ มันก็จะขึ้นไปชน ที พี ที่เรา ตั้งเอาไว้ บริเวณนี้นะครับ คือถ้าเราจะเล่นสั้นนะเราเล่นได้ นะแต่เราจะต้องเข้าใจมันก่อนว่า เเวลาเราเข้าเข้าแล้วเนี่ย เราควรที่จะออกที่ตรงไหน เราควรที่จะเก็บกำไรตรงไหน นะครับ เราจะต้องวางวางวางกำไรแล้วก็จุดขาดทุน ให้รู้ก่อนนะครับ เราจะวางจุดตัดขาดทุนที่ตรงไหน แล้วกำไรที่ตรงไหน เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราเก็บสั้นเราก็ควรที่จะเล่นแบบสั้นมาก นะครับ สั้นมาก เพราะว่าเราเข้าตรงบริเวณนี้ นะครับ เข้าตรงบริเวณนี้ ทีนี้มันก็ซื้อรูดกลับขึ้นไป คือเราเล่นในกรอบเวลาสิบห้านาที นะครับผม ถ้ามันขึ้นไปถึง ที พี ที่เราตั้งเอาไว้ ประมาณนี้ เราก็ได้กำไร นะครับ แต่เราเล่นสั้นมากๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นแบบ นานนะครับ ถือถือออเดอร์นาน นะครับ แบบ เข้าเนี่ย ตั้งแต่ระยะเวลาที่เราเข้าเนี่ย ตรงบริเวณนี้เนี่ย เราก็นับว่ามันใช้เวลากี่นาทีหรือ ถึงชั่วโมงไหมนะครับ ตรงนี้เราก็รอดู เพราะว่าเราเล่นกรอบเวลา สิบห้า นาทีเนี่ย เราจะต้องเล่นสั้นมากๆนะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะขึ้นไปต่ำ ที พี ของเราไหมนะครับ ถ้าเกิดมันต่ำเนี่ยเราได้กำไรเยอะกว่าขาดทุนนะ เพราะว่า เราตั้งตัวของจุดขาดทุนอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน ที พี ตัวของกำไรเนี่ย เราตั้งเอาไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้ามันขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็ได้กำไรแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันมันจะขึ้นไปไหม โอกาส มีสูงนะครับที่มันจะขึ้นไปได้ เพราะว่า ตรงบริเวณนี้เนี่ยตรง อาร์ เอส ไอ มันต่ำมากแล้วนะครับ แต่การเล่นแบบนี้เนี่ยเราจะต้องเล่นสั้นมากๆนะ เพราะว่าการที่ เส้น อาร์ เอส ไอ มันลงมาต่ำ มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นเสมอไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการลากเราได้นะครับ แต่เราจะต้องรู้ รู้จุดจริงๆนะครับ ถึงจะทำกำไรในระยะสั้นนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่า มันจะต่ำ ที พี ที่เรา กำหนดไว้อย่างที่เราวิเคราะห์หรือเปล่า อ่า อ่าครับ ก็ระหว่างที่รอไปเมื่อกี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นมาถึงนี่นะ ขึ้นมาถึงนี่ อ่าขึ้นมาถึงบริเวณนี้ แต่ยังไม่ถึง ที พี ที่เราตั้งเอาไว้นะ อ่าขึ้นมาถึงบริบริเวณนี้ นะครับ บริเวณนี้นะ อ่าตรงบริเวณนี้ นะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยทำไมเวลามันขึ้นไปแล้วมันถึงถูกทุบลงมาอีกนะครับ ก็คือกลุ่มนี้เนี่ยมันคือต้านไงนะครับ คือตรงบริเวณไส้เทียนนะครับ ไส้เทียนกลุ่มบริเวณนี้มันคือแนวต้าน นะครับ มันคือแนวต้าน มันก็เลยขึ้นไปรอบแรกก่อนนะครับ พอมันขึ้นไปรอบแรกไปไปทดสอบแล้วก็เลยมีการเทนะครับ ถูกทุบลงมาอีก ทีนี้มันจะสู้ในรอบที่สอง ใน ระยะเวลาถัดไปนะครับ ในเวลาถัดไปก็คือรอดูแท่งเทียนในแท่งเทียนถัดไปนะครับ พอแท่งเทียนถัดไปเนี่ย ถ้าเกิดว่า มันเป็นแท่ง สีฟ้านะครับ ก็แสดงว่ามีแนวโน้มที่จะขึ้น ทะลุตรงบริเวณนี้ได้แนวต้านตรงบริเวณนี้ได้ นะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็พยายามยังยังพยายามยังซื้อขึ้นไปอยู่นะครับยังซื้อขึ้นไปแต่การซื้อขึ้นไปเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าไปตาม ที พี ที่เราตั้งเอาไว้อยู่ นะครับเพราะว่ามันเหลืออีกนิดเดียวเอง นะครับ ทีนี้เราต้องรอให้มันดันราคาขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับถ้ามันดันราคาขึ้นไปอีกรอบนี้ รอบที่สอง เราคาดว่ามีแนวโน้มสูงที่จะ เกิด การไปชน ที พี ที่เราตั้งเอาไว้ก็คืออยู่ ที่นี่นะครับอ่าที่นี่เลยเนาะ ก็ การที่มันขึ้นไปรอบแรกเนี่ยมันไม่ถึง นะครับมันไม่ถึงมันเหลืออีกนิดเดียวนะครับทีนี้รอบที่สองเนี่ยเราว่ามันถึงแน่นอนนะครับถ้ามันขึ้นไปรอบที่สอง การซื้อขึ้นไปรอบที่สอง เพราะว่าการขึ้นรอบแรกเนี่ยมันจะขึ้นไปทดสอบนะครับการที่จะ ขึ้นไปถึงจุด ที พี ได้เนี่ยมันจะต้อง ซื้อขึ้นไปรอบที่สอง เท่านั้นนะครับถึงจะ ไปตามตัวของ ที พี ที่เราตั้งเอาไว้ นะ ก็ก็รอดูกันอีก นะครับ อ่ะครับก็ สุดท้ายแล้วก็เป็นการจบนะครับก็คือตาม ที พี เรียบร้อยนะครับคือขึ้นไปตาม ที พี ของเราเรียบร้อยสรุปคือไม้นี้เราก็ได้กำไรไปนะครับถ้าเราเก็บสั้นนะครับก็เป็นการจบไม้นี้พอดีนะครับเป็นการจบไม้นี้นะ การเก็บสั้นทีนี้เราก็ต้องรอนะครับรอจังหวะใหม่นะครับรอจังหวะใหม่ที่เราจะเข้า ซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรอบไม้ถัดไปนะครับแต่จะต้องเป็นถ้าเราเก็บสั้นเนี่ยเราจะเก็บสั้นใน กรอบเล็กๆนะครับ เวลา สิบห้า นาทีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเทคนิคในการเก็บสั้นเล็กๆน้อยๆเนาะก็นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของเราเอาไว้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับ เพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ